สวัสดีครับ พาชม ต้นทานตะวันนะครับผมอันนี้ก็เพาะได้10 วันแล้วนะครับ ก็ซื้อเมล็ดมาจากเพจ Facebook นะครับ เป็นเมล็ดทานตะวัน พันดอกสีแดงนะครับ ก็เลยเอามาลองทดลอง เพาะดูนะครับ ปรากฏว่างอกดีอยู่นะครับ เจริญเติบโตได้ดีอยู่ การปลูกก็ง่ายๆครับก็คือ เหมือนเดิมครับ เอาเมล็ดไปแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ ใช้ดินธรรมดาครับ ใส่กระถางก็ วางเมล็ดลงได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้วางแบบ ปลายแหลมหรือว่า ด้านไหนนะครับ ก็คือวาง จิ้มลงเลยนะครับ ไม่ได้ เอาส่วนใดส่วนหนึ่งลงของเมล็ดลงก็คือจิ้มลงกับ กระถางได้เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำธรรมดานะครับ อันนี้อายุได้10 วันนะครับ ก็เริ่มเป็น ออกใบหลายใบแล้วนะ 4-5 ใบ6 ใบแล้ว ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ก็จะเป็นดินธรรมดาดินร่วนผสม แกบเผาแกบดำนะครับ ก็ถือว่า ทดลองปลูกดูเพื่อจะได้เอาพันธุ์เขาไป เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในฤดูกาลต่อไปนะครับ เพราะว่าเมล็ดสีแดงพันธุ์ดอกสีแดงนี่ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับเพราะว่าสวยสวยด้วย แล้วก็ทดลองปลูกดูก่อนครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ปลูกไว้ประมาณ100 ต้นนะครับ 120 ต้น ต้นทานตะวันดอกสีแดงนะครับ จะมาอัปเดตให้ชมครับผมปลูกง่ายๆครับทานตะวันปลูกง่ายมากครับ เหมือนพืชทั่วๆไปครับปลูกง่าย อัตราการงอกก็ดีครับ เมล็ดทานตะวัน ก็โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมอีกทีครับผม สวัสดีครับ